คุณผู้ชมเคยเล่น map นี้ปะมันเป็น map ที่ตำนานมากๆเลยนะครับ ชื่อว่า Sword Fight on the Heights ก็คือเป็นแบบเอาดาบมาสู้กันในที่สูง ซึ่งเกมนี้ก็ถูกสร้างโดยเชเลสกี้ครับ แต่ว่าเกมเนี้ยมีความลับที่น่ากลัวซ่อนอยู่นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น สอง เกมนะครับผม เกมแรกคือ Sword Fight นะครับ Sword Fight นั่นแหละ อีกอันหนึงคือ Crossroad นะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ Original เนาะ ก็โอ้ ซึ่งเกมนี้เราต้องเดินข้าม เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ ข้ามแพลตฟอร์มไปนะฮะ เพื่อที่จะไปอีกที่หนึ่ง เอ๊ย ทำไมผมค้าง ผมค้าง ผมเดินไม่ได้ ทำไมล่ะ มัน อ้าว มันค้างอ่ะ เอ้ย ทำไมมันค้างอย่างเงี้ย โอเค หายละ ผมต้องไปที่ประตูสีดำนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เพื่อที่จะไปโผล่ในอีกที่หนึ่ง ซึ่งก็นั่นแหละครับ ตามนั้น ผมกำลังขึ้นไปด้านบน ประตูสีดำอยู่ไหนวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห คิดว่าจะเอาผมลงเหรอ เอาไม่ลงหรอกน้อง ผมตึงมากนะฮะ เอ่อ ผมต้องไปประตูไหนวะ มันจะมีประตูหนึ่งฮะ ที่ไปโผล่ในพื้นที่อีกมิติหนึ่ง ไม่มีเซิร์ฟอื่นที่ดีกว่านี้เหรอ อ๋อ ผมต้องไปผ่านประตูสีม่วงอะ โทษที ผมพูดผิดฮะ น่าจะเป็นประตูด้านล่างนั่น ซึ่งก็ต้องหาทางเปิดให้ได้เนาะ เพราะว่ามันน่าจะไม่เปิดให้ตอนนี้นะฮะ หาทางไปใกล้ๆให้ได้ เอาผมไม่ลงหรอกคนนะแต่ละคนอะ เอาผมไม่ลงหรอกคนนะแต่ละคนอะ ประตูนี้ไปไหนเอ่ย โอ้ แมปมันไม่ครบ แมปมันหายนะ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้สิ เออ อะไรวะเนี่ยทีนี้ อ่ะ นี่ไง เราไปที่อบิสได้แล้วฮะ นี่แหละครับ ที่ที่ผมบอก ทำไมอยู่ๆผมก็โดนวาร์ปมาล่ะ นั่นสิ น่าจะบั๊กนะ ได้ยินไหม มันมีเสียงอะไรไม่รู้ฮะ รีวิวฉันสิ บูชาฉันสิ อะไรวะ มีใครอยู่ในเซิร์ฟนี้นอกจากผมไหมเนี่ย อ้าว เขาออกไปแล้ว ซึ่ง อะ ผมไม่สามารถนำมันออกจากที่นี่ได้จริงๆเหรอ โอ้ my god ถ้าเรากลับไปมันจะไปเซิร์ฟไหนนะ ผมอยากรู้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้ความลับตรงนี้มันคืออะไร แต่ผมขอคลายข้อสงสัยของตัวเองก่อน เนื่องจากว่าผมไม่ได้มาที่นี่นานมาก แล้วก็ไม่ได้เล่นอันนี้นานมาก แต่วันนี้ผมมีข้อมูลจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้น แล้วที่นี่คือที่ไหน ทำไมมันถึงถูกซ่อนในเกมนี้ มันคืออะไร มันเป็นอะไร มันเป็นยังไงกันแน่ เดี๋ยวผมจะพาไปไขข้อสงสัยนะฮะ มาเข้ามาในนี้ก่อน อ้าว โอเค กลับมาเซิร์ฟเดิมแล้วฮะ ผมไม่รู้ว่าไปทำยังไงให้ผมไปที่นู่นได้นะ โอเค น่าจะโดดลงตรงนี้แล้วมันก็โผล่มา เมื่อกี้ไม่มีกางเกงด้วย โอเค โอเค ตามนั้นฮะ สรุปคือประตูน่าจะบั๊ก แต่ไม่เป็นไรในเมื่อเราเข้ามาถึงที่นี่แล้ว ตรงนี้นะครับก็ เรียกว่า Abyss นะครับ หรือว่าเป็นแบบที่มืดนั่นเองนะครับ Abyss เนี่ยเป็นสถานที่ในเกมเกมนี้นะครับผม ถ้าคุณเข้าไปในประตูที่เป็นสีม่วงนะครับผมก็จะถูก teleport มาที่นี่นะครับผม ที่นี่ไม่มีอะไรเลยนอกจากคบเพลิงแล้วก็โพเดียมแล้วก็แผ่นไม้นะครับผม ที่มีป้ายเขียนว่ารีวิวชั้นสิ ที่เนี่ยนะครับมันเป็น reference ถึงคนที่ชื่อว่า Wood Reviewer นะครับผมซึ่งเป็นผู้รีวิวไม้นะครับรีวิวไม้ในเกมต่างๆของ Roblox นะครับแล้วก็เป็นมีมนะครับใน community ของ Roblox นั่นเอง เพราะว่าเขาเนี่ยมีบล็อกในการรีวิวไม้เป็นของตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็มีแม้แต่ของเล่น ของตัวเองด้วยนะฮะแล้วก็ ผู้พัฒนา Roblox เนี่ยเขาก็มาเจอเข้าแล้วก็อ๋อโอเคนะฮะถ้า เจอสติกเกอร์นะครับผมในเกมเกมอื่นที่แบบว่า มีคำว่า Wood Reviewer ก็คือเขาผ่านนะฮะแบบเกมไหนเนี่ยเขารีวิวให้คือดีนะครับเนี่ย Roblox Toy เนี่ยมีของตัวเองด้วยฮะก็ฉันดูเข้าไปในไม้ เพราะว่าไม่มีใครแคร์ก็คือเนี่ยมีช่อง YouTube ของตัวเองด้วยนะฮะผม ว่า Wood Reviewer Roblox ซึ่งเขาก็ไล่รีวิวไม้ทุกเกมเลยครับ แบบว่ามารีวิวไม้ในเกม Dead Rail รีวิวไม้ในเกมนู้นเกมนี้ ซึ่งลงตั้งแต่ แปด ปีที่แล้ว จนถึงวันนี้เลยครับเนี่ยสิบชั่วโมงที่แล้วคือนั่งรีวิวไม้ เป็นช่องที่ใช้สำหรับเนี่ยเขาเข้าไปเล่น Red Rail จนกว่าจะเจอไม้ที่มันแย่นะฮะ เข้ามาปุ๊บ โอ้โห เนี่ยเข้าไปดูไม้นะฮะ คือเป็นนักรีวิวไม้ตัวยงเลยนะฮะ เนี่ยเจอไม้แย่ปุ๊บไม้กากกากมาก เอาไงครับ จบคลิปเลยฮะ จบคลิปเลย จริงๆ เขามีเว็บด้วยนะฮะ เป็นเว็บรีวิวไม้เนี่ย Wood Reviewer Roblox แบบมารีวิวไอเดี๋ยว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 เมษาฟรี อันนี้มันภาษาไทยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้คลิปไหน เดี๋ยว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 คลิปไหน เขาไปรีวิวไม้คลิปไหนมาของคนไทย เดี๋ยวนะ มันมันอันไหนวะ เออผมหาไม่เจอ ไม่เป็นไร โอเค นะฮะ อ๋อ จุดพักใจ เกมจุดพักใจครับ รีวิวไม้ในเกมจุดพักใจด้วย <laughs> What the hell bro เขาบอกว่าเห็นคน สามสี่ คนนะฮะ นั่งอยู่บนม้า ม้านั่ง แล้วก็คุยกันกับบล็อก เอ่อ กับ voice chat ฉันก็เลยน่าจะ เอาพลาดนู่นนี่นั่น เขารีวิวไม้นะครับ ไม้ตรงนี้ อ๋อ เป็นไม้ ไม้ที่ดีนะครับผมไม้นี่ก็ดีนะฮะ ที่นั่งอยู่ก็โอก็โอเคนะครับผม เออ เป็นไม้ไม้ดี <laughs> บันไดไม้นะครับผม อ๋อ เออ มีการรีวิว <laughs> เป็นนักรีวิวไม้ตัวยงนี่หว่า โอเคไม้นะฮะ ไม้ในกล่อง เออ นั่งรีวิวไม้ไล่รีวิว แม่งมีแบบ โอ้โห รีวิวไม้ทุกไม้ที่เขาจะเจอได้ The hell bro โอเค ช่างมันนะฮะ อันนี้ก็เป็น Easter egg เล็กๆ คือมันไม่มีอะไรหรอก นอกจากเป็นคนมารีวิวไม้ในนี้นะครับผม ซึ่งก็ เออ ดูน่ากลัวอยู่นะครับสำหรับใครที่คิดว่าแรกๆ แต่ว่าหลังๆมันก็ อืม มันเป็นแค่คนรีวิวไม้นี่หว่า แต่อันเนี้ยน่ากลัวของจริงนะฮะ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมรีเมคไม่ใช่เกม original ของ Crossroad นะครับผม ก็เกมนี้เป็นปี สองพันแปด นะครับ เป็นวันที่relax มากนู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็เกมนี้ก็นั่นแหละ ไม่ใช่คลาสสิก Crossroad ของ Roblox เนาะ แต่เป็น Crossroad ที่ถูกรีเมคขึ้นมาแล้วก็ถูกสร้างเพิ่มเติมนะครับผม ก็อันนี้น่ากลัวไหม ถามว่าน่ากลัวไหม ผมก็รู้สึกว่า อืม น่ากลัวอยู่ครับ จากใจคนที่เคยเล่นมาแล้วนิดนึง ซึ่งเกมนี้มี สอง ending แต่ละ ending ก็เป็น ending ที่เป็น bad ending หมดเลยนะครับผม ก็เราเข้ามาใน Crossroad แต่ว่ามันมีบางอย่างเปลี่ยนไปครับ ไม่ได้มีแค่ สี่ ที่อย่างเดียว แต่มีฝั่งนู้นด้วยนะฮะ ฝั่งนู้นมีอะไรเหมือนจะมีคนมองเราอยู่ด้านบนใช่ไหม เห็นไหมว่ามีคนมองเราอยู่ด้านบนหรือเปล่า ผมว่าน่าจะใช่นะ ซึ่งก็น่ากลัวอยู่นะฮะ โอ้โห ล็อกเด้งเต็มเลยครับ เอ๊ะ มันใช่คนมองจริงๆหรือเปล่า หรือมันคืออะไร เอ๊ะ ตรงนี้ผมออกไปได้อยู่เนาะ แต่ออกไปแล้วน่าจะตกลงไปตายเลย งั้นผมไปต่อดีกว่า เฮ้ย เขาหายไปแล้ว เห็นไหม มันมีคนมองจริงๆเมื่อกี้ เอาละ เราขึ้นไปดีกว่าฮะ ว่าจะเจออะไรด้านใน ซึ่งเกมนี้ก็นั่นแหละครับ ผมเคยเล่นแล้ว ก็เลยจะมาแชร์ความลับให้คุณผู้ชมดูนะ อันนี้ก็จะไปไวหน่อย เพราะว่าอันนี้ผมรู้ว่ามันอยู่ไหน แต่อันก่อนหน้าคือแมปมันบั๊ก มันเละหมดแล้วไง ก็เลยใช้เวลานานหน่อยขออภัยนะครับ โอ้ย ร่วงตกบันไดจังเลย โอเค รอบนี้ขอไม่ตกนะ บันไดมันก็ไม่ได้เดินขึ้นยากหรอก แต่ผมเนี่ยทำให้มันยากเองฮะ เฮ้ย ไอ้ข้างบนที่มันลอยอยู่นั่นคืออะไรอ่ะ โอ้ my god อะไรก็ไม่รู้ฮะ น่ากลัวดี เออเราเข้ามา โอ้ คุณได้ thanks for playing แต่ผมติดอยู่ในนี้สิ เรียบร้อยครับ โดนเตะออกจากเกม ซึ่งอันนี้อันแรกที่เราได้นะฮะ จะเป็นเหรียญตาที่มีชื่อว่า thanks for staying ขอบคุณที่มาเล่นนะ ซึ่งอยู่กับฉันตลอดไปตลอดกาล ก็คือโดนขังไว้ในเกมเก่านี้ตลอดไปฮะ ส่วนอีกอันหนึ่งคือ go back please อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนนั้นผมเล่นแต่ผมก็งง อันแรกอะผมยังพอเข้าใจอยู่ว่าเออเราโดนขัง แต่อันนี้ผมไม่เข้าใจว่าเขาต้องการอะไรหรือทำอะไร ซึ่งเกมนี้ก็นั่นแหละครับ มีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่นะครับผม ไอเนี้ยมันลอยขึ้นไปข้างบนใช่ไหมตอนแรก ตอนแรกผมก็เดินหานะไอความลับอันที่สองอะมันคืออะไร มันอยู่ไหนว่าตรงนู้นมีคนมองเราอยู่ จำได้อยู่เนาะที่เราเจอก่อนหน้านี้ เขายังอยู่ไหม ยังอยู่นะ โอ้ ซึ่งความลับตรงนี้นะฮะ น่าจะต้องเดินเข้าไปในช่องตรงนี้ หรือว่าตรง ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ แต่มัน มันปิดอยู่ฮะ ไม่รู้ว่าจะต้องเข้าไปยังไงอะสิ น่าจะใช่ตรงนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ต้องเดินลอดช่องมาก่อนนะ หรือเล่นไปสักพักหนึ่ง น่าจะขึ้นไหม ผมจำไม่ได้แล้วอะโอ้ เกม เกมมันเวียนหัวมากฮะ ผมขอโทษที คือไอ้ตรงพวกระบบการควบคุมมันเป็นแบบเก่าของ Roblox อะ มันเลยเวียนหัวหน่อยๆ แล้วมันเปิด shift lock ไม่น่าจะได้ เอาได้นี่ ทำไมผมเปิดไม่ได้ล่ะ เปิด shift lock ไม่ได้ฮะ เอ๊ะ เมื่อกี้ผมเห็นคนมองอยู่ตรงนี้ปะ คือผมคิดไปเอง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แส แสดงว่าแมปนี้มันมีมากกว่านี้เหรอ มันมีมากกว่าที่ผมรู้เหรอ คือมันนอกจากจะมีคนข้างบนนู้นที่หายไปแล้วมันยังมีที่อื่นอีกเหรอ คือผมน่าจะคิดไปเองมั้ง ไม่น่ามีอะไรหรอก เดี๋ยวผมลองไปสำรวจบ้านก่อน ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมตัดไปเลย โอเคเนาะ ตัดไปตรงที่มันแบบ มันไป เออมันไปเจอ secret เลย แล้วมันขึ้นบันไดยากหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันระบบมันเก่าแล้วนะ เห็นไหม มันไม่ให้ขึ้นเลยสิ ประเด็นคือเราขึ้นไม่ได้นี่สิ ไม่เป็นไร ขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้นก็ได้ อ่า คนข้างบนหายไปแล้วฮะ ผมว่าผมน่าจะโดนดีสักหลังนึงนี่แหละ น่ะ มันลอยขึ้นไปเยอะมากเลยนะ มันน่ากลัว ไอ้บ้านหลังนี้ก็ปิด อุ๊ย แม่ง jump scare ตกใจหมดเลยฮะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ขนลุกนะ อันนี้ขนลุกจริง แบบไม่ตั้งตัวเลยอะ เฮ้ย ไม่คิดว่าจะมามุกนี้นะ เดี๋ยวดูล็อกก่อนฮะ มีอะไรไหม ไม่มีฮะ ไม่มีพวกเล่นเสียงผิดพลาดหรืออะไร เฮ้ย ขนลุก เวลาเจออะไรเก่าๆที่ตัวเองเคยเล่นแล้วแบบแม่งโดนอย่างนี้คือแม่งขนลุกจริง เฮ้ย ขนลุกจริงนะ แบบ เฮ้ย มัน มันไม่ มันไม่ มันไม่ธรรมดานะ มันไม่ใช่แล้วนะ แสดงว่าไอ้ที่ผมเห็นตรงขอบก่อนนั้นเนี่ยมัน มันอันจริงๆนะ มันน่าจะมีคนอยู่จริงๆนะ แต่เกมนี้มันเล่นคนเดียวไง ขนลุกว่ะ เฮ้ย ขนลุก ขนลุกจริง อุ้ย ขนลุกทั้งตัวเลย อ๋อ ไอ ไอประตูอันนี้ตกใจนึกว่าอะไร เหลืองๆ ตกใจหมดเลย ผมโดนเล่นแล้วฮะ มันมีคนสโต๊กเราอยู่จริงๆนะในเกมเนี้ยแบบแอบตามเราอะ มารอบนี้ผมเข้าเกมมาใหม่ฮะ เผื่อว่ารอบที่แล้วมันบั๊กหรืออะไร เราจะได้รู้กันสักทีว่ามันจะเข้าได้ไหมในประตูทางนั้นหรือมันเข้าไม่ได้ เพราะว่าผมก็เดินวนไปวนมานานอยู่นะ กว่าจะแบบหาทางเข้าเจออย่างเงี้ย มันมีจริงๆ เห็นไหม ผมไม่ได้คิดไปเอง เออ มันมี มันมีจริงๆ มันมีอะไรซ่อนอยู่ที่นี่จริงๆฮะคุณผู้ชม เชื่อผมยัง แต่ส่วนไอ้บันไดเนี่ยขึ้นไม่ได้ฮะ ขึ้นแล้วมันเอียงเอง แม่งได้สะดุ้งอยู่ โดนจ้ำไปอะตอนนั้นอะ จำด้วยเสียงเลยนะ นั่งไวโอเลตผมด้วยเสียงอะ สะดุ้งเลย เปิดแล้วฮะ ตอนแรกผมนึกว่าแบบมันต้องใช้ ไอ ดี อื่นมาเล่น เพราะมันล็อกไว้อะไรเงี้ย ไม่ใช่ฮะ น่าจะต้องไปเดินผ่านอะไรสักอย่างนึงก่อน เดินสำรวจนู่นนี่นั่นก่อนให้มันเปิด เนี่ยมันก็เปิด แต่ล็อกไม่ขึ้นนะ เข้าไปเลย you want go back ถ้าเรากลับล่ะ กลับก็ได้ฮะ ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเราเข้าไปลึกอีกล่ะ จะได้อะไรครับ เข้าไปลึกอีกก็จะไปเกมอื่นยังไงล่ะ ไปเลย End of the road สิ้นสุดทางแล้ว เราจะมาโผล่อีกที่หนึ่งครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกันนะฮะ แต่ที่นี่ดูน่ากลัวนะครับ แล้วก็ นั่นแหละ ล็อกไว้ใน first person น่ากลัวนะ ทำมาเล่นไปนะ ถามว่าผมหาเกมผีแบบนี้จากที่ไหน โอ้โห ผมบอกเลยครับ นายไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่นะ มันถูกจองไว้สำหรับคนอื่นแล้ว โดนเตะฮะ เกมผีที่ไม่จำเป็นต้องมีผี แต่น่ากลัว คือเกมนี้ และเรารีเซ็ตไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ฮะ จอดำอย่างเดียว ก็หวังว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมเล่นให้ดู สอง เกมผีเฉยๆ ถ้ามีเกมแบบเนี้ยอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ แบบเป็นเกมเก่าๆอะไรทำนองเนี้ยผมชอบเล่นมากเลยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ